แกะไปเลย ตัวนี้สามารถโทรออกได้ รับสายได้ ปฏิเสธสายบนนาฬิกาก็ได้ สามารถฟังเพลงจากตัวนาฬิกาก็ได้ และอีกอย่างที่ผมชอบนะ หน้าจอ AMOLED ขนาด 1.3 นิ้ว หน้าจอใหญ่แถมยังสว่างอีกด้วย ราคาก็ถือว่า โอ้โห ราคานี่ย่อมเยาวมากนะครับ ไม่ถึง 2,000 โดยรวมนี่ดูน่าสนใจนะ เห็นไหม ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าแถมสายมาให้ด้วยนะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะสายเป็นสายหนังหรือว่าสายซิลิโคน เปิดเลยดีกว่า เปิด ฟ้าบ นี่ โห สวยไหม โอ้โห เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนนะครับทุกคน ข้างในมีอะไรบ้าง จะมีสายชาร์จ สายชาร์จจะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ เป็นแบบ magnet นี่ตัวสาย ตัวสายยาวประมาณ 60 เซน ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห ดูดีเลย แล้วก็นี่จะมีสายซิลิโคนแบบนี้มาให้ โอ้โห ดีเลยนะครับ ได้แบบ2สไตล์เลยนะ โดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเลย อุ๊ย ดีจังเลย มีอะไรอีก ก็จะมี Quick Guide นะครับ วิธีการติดตั้ง วิธีการเซตต่างๆ นานา อันนี้ก็เป็น User Manual ในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้ สายหนังนี่ผมว่าดูเท่นะ ส่วนตัวนี้ผมชอบสายหนังมากกว่าสายซิลิโคนนะครับ แล้ววิธีการถอดนะ กดปุ๊บ หลุดแล้ว ถอดง่ายมาก ถอดเปลี่ยนสายง่ายมากทุกคน ใส่สายก็ง่ายนะ เสียบเข้าตรงช่องของเขานะครับ เลื่อน นี่ เลื่อนนิดเดียวเอง ใส่ได้ละ เห็นไหม โอ้โห ดูเท่เลย โอ้โห เป็นไง ดูหน้าจอนะครับ เท่ไหม ยังเงา นี่มีเม็ดมะยมด้วย โอ้โห อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะ เม็ดมะยม ปุ๊บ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 มาดูที่ตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอดูดำสนิทเลยนะ เพราะว่าตัวนี้หน้าจอ AMOLED เดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนนะ นี่เปิดเครื่องมา เลือกภาษา โอ้โห เดี๋ยวมีภาษาไทย เลือกภาษาไทยแล้วก็เขาจะให้เราสแกน QR code เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรม ถ้าใครยังไม่มีแอปให้เราโหลดแอปตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมเข้าให้ดู ให้เราโหลดแอปตัวนี้ก่อนนะ Mibro Fit ตอนนี้ก็ขึ้นจับคู่เชื่อมต่อ เรียบร้อยแล้ว จับคู่ง่ายนะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเป็นไงสวยไหมเฮ้ย ผมว่าหน้าจอเขาสวยนะ ขอบจอจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ด้วยความที่เป็นจอ AMOLED ขอบจอดำมาก ให้ความรู้สึกว่าเหมือนเต็มจอนะ เริ่มต้นมาจะเลื่อนหน้าปัดได้อยู่ 5 อันนะครับ เฮ้ยแต่นี้อันใหม่ดูสวยเลยนะ ดูสิ หลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ มาเปิดใช้งานเสียงบลูทูธกันก่อน ตอนนี้ที่เชื่อมต่อ เดี๋ยวลองดูนะครับ กดโทร
ระงับการใช้งานชั่วคราวค่ะ Sorry, the person you called has requested a temporary bar. Please try again later. เลขหมาย
เฮ้ย ผมว่าเสียงเขาดูแน่นดีนะ เสียงตอนโทรดูแน่นดีนะครับ เดี๋ยวลองเปิด YouTube ดูนะ
หมดเลยนะ ดูน่ารักไหมก็จะเข้ากับเมนูหรือตัวหนังสือที่เราใช้งาน
เสียงออกจากตรงนี้นะครับทุกคน นี่เสียงออกจากตรงนี้
มาความสว่างนี่ได้เลยนะครับ ถือว่าได้เลยนะ แถบด้านข้างอัจฉริยะ ถ้าเรากดธรรมดาก็จะเป็นแอปตรงนี้
ในส่วนของการตั้งค่าการแจ้งเตือนเราสามารถกดดูที่แอปได้เลยนะครับ การแจ้งเตือนไม่เคลื่อนไหวร่างกาย การแจ้งเตือนดื่มน้ำมองข้ามเตือน เตือนการเคลื่อนไหว เตือนการเดินทาง เตือนยา เตือนหนังสือ นี่ก็จะมีให้เราดูนะว่าเราตั้งตอนไหนถึงตอนไหนบ้าง แล้วก็เราสามารถปรับเลือกได้ การแจ้งเตือนจะมีให้ดูว่าเราจะให้เตือนข้อความที่แอปไหน อันนี้ผมก็ตั้ง Facebook Messenger Business Suite แล้วก็ Line อันนี้ที่ผมตั้งไว้นะ หาสร้อยข้อมือก็คือหาตัวนี้ ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนแบบเมื่อกี้ เราสามารถหามือถือก็ได้ ลองดูนะ ค้นหาโทรศัพท์ นี่ เสียงที่นาฬิกาก็ดัง แล้วก็เสียงที่มือถือก็ดัง ชอบหน้าปัดแบบนี้มากเลย ทุกคนเห็นไหม ดูเข็มวินาทีนะ โอ้โห smooth มาก แล้วก็ขอบของหน้าจอนี่ อย่างที่ผมบอกอะเขาดำ ขอบเขาดำจนไม่รู้สึกว่ามีขอบเลยนะ แต่จริงๆมีขอบนะครับ แล้วดูการถ่ายการปัดนะ โอ้โห ลื่นไหม ตอนนี้ผมอินกับเข็มวินาทีมากเลย เพราะว่าเวลาทำงานแล้วมันดู smooth มาก และดูสวยด้วยนะ ตัวเริ่มต้นนี่เราใช้ตัวนี้ได้นี่โอเคเลยนะ และอันนี้ Always on Display ก็คือผมตั้งให้แสดงหน้าจอตลอด ตอนแรกเข้าใจว่าจะมองเห็นไม่ชัดนะ แต่ที่ใช้งานมา เฮ้ย เห็นชัดนะ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ แบบนี้ถามว่าเปลืองแบตไหม ผมว่าระบบเขาทำมาดีนะ แบตค่อนข้างที่จะกินน้อยมาก เราไม่อยากยกนาฬิกาขึ้นมา เราใช้แบบว่าดูแบบเหลือบๆเอาแบบนี้ นะครับ ก็ดีนะ มุมมองแอป นี่ทุกคนดู อันนี้6คเมน เขาตั้งชื่อว่า6คเมน สวยไหม แอปขึ้นทีละ3รายชื่อ นี่รายชื่อก็จะเป็นแบบนี้ ดู smooth มาก ผมว่าใช้แบบนี้สะดวกสบายมากเซลล์ก็จะเป็นแบบนี้ ขยายไม่ได้นะครับ อันนี้เลื่อนได้แบบนี้ ก็กดง่ายนะ ปฏิทิน อะไรอีก เครื่องคิดเลข หรือว่าจะโทรศัพท์ และการตั้งค่าการใช้งานต่างๆ ถือว่าไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่ามีภาษาไทยทุกคนสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนภาษาเราสามารถกดเปลี่ยนได้ทันที และไม่ต้องมี reboot อะไรเลยนะ ดูสิ แล้วดูฟอนต์ เข้าท่านะ ปุ่มสปอร์ตสามารถตั้งได้ว่าจะเป็นปุ่มแบบไหนก็ได้เดี๋ยวให้ดูเป็นปุ่มสปอร์ตก่อน ปุ่มสปอร์ตก็จะมีบอกว่าเราจะเล่นกีฬาตัวไหนแบบนี้ เราเดิน นี่ มีออกกำลังกายหลายแบบนะครับ หรือว่าเราสามารถตั้งเองได้ว่าต้องการแบบไหน shortcut key เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้คำสั่งไหนบ่อย ถ้าอย่างเป็นผมนะ calendar ดูปฏิทินบ่อย กดไปเลยดูนะครับปุ๊บ ใช้งานหน้าจอแบบนี้กดดูปฏิทิน เวลามีนัดมีอะไรประมาณนี้ แล้วแต่คนตั้งนะ จะตั้งเป็นโทรศัพท์ก็ได้ เวลาที่เราใช้งานอยู่เรากดปุ๊บแล้วกดจิ้ม ตึ๊ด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 โอ้โห เท่ไหม เท่เลยอ่ะ เป็นอีกรุ่นที่ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้นะ แนะนำเลยนะ ที่ผมชอบนะ มันดูไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เกะกะ นี่อย่างผมข้อมือเล็กๆ แบบนี้ใช้ได้ ใช้กับเด็กได้ ใช้กับผู้หญิงได้ ในส่วนของหน้าปัด ก็มีให้เลือกอีกเยอะเลย ต้องการแบบไหนนี่เลือกได้เลย ก็ถือว่าใช้งานครอบคลุมนะครับ เห็นไหม สวยอะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้เหมือนที่ผมใช้งานอยู่ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ โอ้โห ไม่ผิดหวังแน่นอน แช่แดน เท่ไหม <laughs>